ไปดูเรื่องราวหลังจากที่เพจปฏิบัติการหมาเฝ้าบ้านนะคะเปิดเผยเรื่องราวของโรงฆ่าสัตว์ในจังหวัดสตูลที่ถูกปล่อยทิ้งร้างเอาไว้เป็นการสิ้นเปลืองงบประมาณนะคะแล้วก็มีการเรียกร้องให้ตรวจสอบด้วยค่ะโรงฆ่าสัตว์ดังกล่าวนะคะสำนักงานปศุสัตว์จังหวัดสตูลใช้งบประมาณรวม 28 ล้านบาท สร้างขึ้นมาเพื่อส่งเสริมกลุ่มอาชีพเลี้ยงแพะในพื้นที่อำเภอเมืองสตูลและอำเภอละงูค่ะแต่ว่าหลังจากที่สร้างเสร็จเนี่ยได้โอนให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นหรือว่าอปท.รับไปดูแลแล้วก็ใช้ประโยชน์นะคะผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ไปตรวจสอบโรงงานฆ่าสัตว์ในพื้นที่หมู่ 2 ตำบลควนโพอำเภอเมืองสตูลค่ะซึ่งตั้งอยู่ห่างจากชุมชน สภาพรกร้างทรุดโทรมนะคะเหลือแต่หลังคาแล้วก็โครงสร้างค่ะชาวบ้านบอกว่าโรงฆ่าสัตว์แห่งนี้สร้างเสร็จมานานกว่า 10 ปีแล้วค่ะแล้วช่วงที่สร้างเสร็จใหม่ๆเนี่ยมีคอกพักสัตว์มีห้องแช่แข็งแต่ว่าไม่เคยใช้งานนะคะก็เลยมีขโมยเนี่ยเข้ามาขโมยของซึ่งชาวบ้านรู้สึกเสียดายงบประมาณที่สร้างเสร็จแล้วแต่ว่าไม่ได้ใช้ประโยชน์นะคะสอบถามไปที่นายบุญมาโดยพิลาซึ่งเป็นนายกอบต.ควนโพค่ะเปิดเผยว่าโรงฆ่าสัตว์สร้างมานานกว่า 16 ปีแล้วใช้งบประมาณบูรณาการจังหวัดซึ่งมีสำนักงานปศุสัตว์จังหวัดและธนารักษ์จังหวัดเป็นผู้ขับเคลื่อนนะคะเป็นโครงการต่อยอดจากการเลี้ยงสัตว์ของชาวบ้านในพื้นที่ขณะนี้ยังไม่มีการถ่ายโอนมาให้อบต.ค่ะซึ่งอบต.ควนโพพร้อมรับการถ่ายโอนเพื่อนำมาใช้ประโยชน์นะคะส่วนที่ยังไม่ได้รับการถ่ายโอนมานั้นเพราะว่าติดขัดเรื่องของระเบียบและก็อำนาจการถ่ายโอนค่ะ